เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเราก็ยังอยู่ในเกม Cabal Mobile กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูอัปเดตล่าสุดประจำวันที่ 27 กันยานะครับก็คือวันนี้เนี่ยแหละบอกเลยว่าอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยโอ้โหของอย่างตึงครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติมเงินเกมนี้นะครับนี่ผมแนะนำร้านนี้เลย ตุ่นมากับพอยต์ให้บริการเติมเงินออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะเกม Cabal เนี่ยบอกเลยว่าถูกสุดคุ้มสุดนะครับแล้วก็ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้นด้วย หรือใครที่อยากจะเติมเงินเกมอื่นเนี่ยเขาก็ยังมีให้เติมอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น PUBG Free Fire ROV Valorant รวมไปถึงเกมยอดฮิตอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับเพียงท่านผู้ชมเนี่ยทำการแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมว่าต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ บอกเลยนะครับว่าตุนมาพอยต์เนี่ยคุ้มสุดถูกสุดและแอดมินเนี่ยก็น่ารักด้วย เอาเป็นว่าอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆก็แล้วกันนะผู้ชม ย้ำอีกทีนะฮะว่าคุ้มสุดถูกสุดแล้วก็ชัวร์สุดนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ที่เป็น Official ของทางตัวเกมเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของเว็บตัวนี้แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูอัปเดตตัวแรกกันดีกว่านะครับนี่เจ้าร้านยูนช็อปโอ้โหร้านยูนช็อปกลับมาอีกแล้วท่านผู้ชม บอกเลยว่ารอบนี้ไม่ได้มีแค่ขวดยาเท่านั้นเพราะรอบนี้เนี่ยเขามีของแบบตึงๆมาขายให้เราด้วย นี่ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวขอดูรายละเอียดกิจกรรมนิดนึงแล้วกัน โดยเขาบอกว่าเจ้าร้านยูนช็อปตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้เงินในเกมซื้อของได้ทุกอย่างในร้านเลยนะ และระยะเวลากิจกรรมนะครับของไอ้เจ้าร้านตัวนี้เนี่ยก็คือตั้งแต่วันนี้เนี่ยแหละที่เซิร์ฟเปิดนะ ไปจนถึงวันที่ 10 ตุลานะครับก็คือวันที่ 10 เดือนหน้านั่นเอง โดยวิธีการร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เราไปที่เมือง Body Ice นะ แล้วก็ไปหา NPC ตัวยูนตัวนี้ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่ร้านค้าซื้อของได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่า นี่กดแผนที่ขึ้นมาไปที่ Body Ice ลงกลางเมืองแบบนี้ เสร็จแล้วก็วิ่งมาที่ยูนช็อปนี่ตัวเดิมของเรากดปึ๋ง เสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่ล่างสุดนะครับยูนช็อปตัวนี้เลย แล้วก็กดเข้าไปที่ร้านค้าแบบนี้ท่านผู้ชม โดยเจ้าร้านตัวนี้เนี่ยปกติเขาก็จะมีพวกยานะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะซื้อพวกยา GM เก็บเอาไว้นะฮะ เอาไว้ใช้ ซึ่งไอ้พวกนี้มันซื้อตุนไว้ได้อยู่แล้วล่ะ ส่วนยาที่เหลือเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับ โดยปกติผมก็จะซื้อแค่ยา GM เนี่ยแหละ แต่ในรอบนี้เนี่ยมันมีของแบบตึงๆมาขายเราด้วยนี่โอ้โหดูซะก่อนแบบ 1 วันนะเนี่ย แล้วราคาเนี่ยก็ย่อมเยาวด้วย เส้นละ 30M นะกับหินบวกขาวอีก 10 เม็ดนะครับ นี่ได้แบบ 1 วันเลย cri damage 777 ครับผม หรืออีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นแอม555 เลยนะ <laughs> โอ้ยมึงโหดจังวะ แต่เดี๋ยวก่อนนะผู้ชม อันนี้ว่าโหดแล้วใช่ไหม มันยังมีโหดกว่านี้อีกนะฮะ ไม่โอ้โหกำไลเจาะ 200 ครับผมโอ้โห โดยในส่วนของกำไลเนี่ยก็จะราคาแพงกว่าสร้อยนิดหน่อยนะครับนี่กำไลเนี่ยราคา 40M นะแล้วก็ใช้หินขาว 10 เม็ดเหมือนเดิมโดยกำไลที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นบวก Chaos 15 เหมือนกันนะครับแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยก็จะอยู่ 1 วันเหมือนกันด้วยเรียกได้ว่าลงทุนครั้งหนึ่งต่อวันเนี่ยโหดกันไปแบบยาวๆเลยโอ้โหเจาะ200เพื่ออะไรวะเนี่ยส่วนกำไลอีกข้างหนึ่งนะฮะก็จะเป็น crit damage 777 เหมือนกันโอ้โหอันนี้ก็โหดเหมือนกันท่านผู้ชมแต่ผมว่าโหดสุดน่าจะเป็นอีเจาะ200เนี่ยแหละเอาเป็นว่าเผื่อใครสนใจนะฮะก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะกำไลเนี่ยมันใส่ได้2ข้างเลยนะครับส่วนสร้อยเนี่ยใส่ได้1เส้นนี่โอ้โหจัดไปใครชอบแอมใครชอบ cri นะครับและกิจกรรมต่อมาเนี่ยก็ยังคงเป็นของสายฟรีเหมือนเดิมนะฮะอันนี้เนี่ยเกี่ยวกับการลง dungeon แล้วนะเขาจะมีพวกกล่องพิเศษ drop ด้วยโดยระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็คือวันนี้ที่เซิร์ฟเปิดไปจนถึงวันที่3ตุลาเลยนะหรือคือ3เดือนหน้านั่นเองนะผู้ชมและวิธีร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ง่ายๆเลยเพียงแค่เราเนี่ยเอาตัวละครไปลง dungeon นี่เขามีบอกด้วยว่าดันไหนบ้างนะครับอย่างดันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นน้ำแข็งพรีเมียมนะฮะแล้วก็มีดันลาวาพรีเมียมซึ่ง2ดันนี้เราต้องเติมเงินซื้อเอานะไม่สามารถใช้เงินในเกมซื้อกับ NPC ได้นะครับแต่ว่าดันที่เหลือเนี่ยเราซื้อในเกมได้เลยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นดันแมลง125นะครับหรือว่าดันเรือแบบธรรมดาเลยนะก็คือเรือ125นั่นแหละรวมไปถึงบอลส้มเนี่ยก็มีด้วยแล้วก็มีดัน95อีกแล้วโอ้ยทุกกิจกรรมเลย95มึงไม่เคย drop ของเดี๋ยวต้องลองดูไม่รู้ว่ารอบนี้ดัน95เพชรแดงมันจะให้ drop ของหรือเปล่านะฮะอ่ะเอาเป็นว่าก็ตามนี้ก็แล้วกันหรือว่ามันมีวิธีดูง่ายๆนะในเกมเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะแต่ก่อนอื่นเรามาดูของ drop กันก่อนนี่ก็คือลงดันนั่นแหละเสร็จแล้วเราจะมีโอกาสได้กล่องพิเศษมานะครับซึ่งในกล่องพิเศษเนี่ยมันจะมีโอ้โหของ rare รอบนี้ถือว่าเยอะนะท่านผู้ชมสำหรับกิจกรรมที่เป็นสายฟรีแบบนี้นะครับอย่างอันแรกเนี่ยจะเป็นหินซิลที่เขา DY มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของชุดหรือว่าของมอไซค์นะอาวุธก็มีด้วยเหมือนกันอย่างที่เห็นตอนนี้เนี่ยก็จะมีของขั้นแดงนะครับบวก5ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยกระจอกมากแต่เดี๋ยวก่อนนะผู้ชมเขามีขั้นแดงบวก7มาด้วยและยังไม่หมดนะฮะเขายังมีขั้นขาวบวก10โอ้โห และนอกจาก DY ขั้นขาวบวก10ที่ว่าดีๆแล้วเนี่ยเขายังมีหิน EX มาให้ด้วยนะเป็น EX แบบซิลมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น EX 2หรือว่า EX 3เนี่ยก็มีด้วยท่านผู้ชมแต่ว่าสำหรับหิน EX เนี่ยเขามีให้เฉพาะในส่วนของมอไซค์แล้วก็อาวุธเท่านั้นนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีพวกขวดยามาด้วยนี่ยา EXP ยา Overlord ยา Honor Point อันนี้น่าจะเรียกขยะน่าจะได้รวมไปถึงแต้มตีบวกเนี่ยก็มีด้วยนะฮะนี่มีทั้งแบบ 1,000 แต้มแล้วก็ 3,000 แต้มเลยนะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะผู้ชมไม่ Orb of Dragon โอ้โหเดี๋ยวนะไอโอบม่วงๆแพงๆที่เปิดห้องลับมังกรน่าจะใช่นะครับเจ้าตัวนี้รวมไปถึงพวก dungeon เนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า มีทั้งของดีๆ แล้วก็พวกขยะเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะครับนี่ยา GM เวล1มึงก็ยังใส่เข้ามาซะงั้น และสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็นพวกสายเติมแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มสีขาวนะครับหรือว่าจะเป็นพวก item shop ลดราคานะ หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจ dungeon ต่างๆ นั่นเองนะผู้ชมอ่ะทีนี้เราเข้ามาดูในเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับนี่เปิดมาที่ item shop แล้วก็เลื่อนมาที่แพ็กเกจช่องแรกเลยนะ ลงมาล่างสุดปึ๋งที่เปลี่ยนอาชีพมาแล้วก็ผม ราคาเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะ 1,500 gem นะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น นี่เลื่อนขึ้นมาอีกช่องหนึ่งจัดไปครับผม dungeon ที่ว่า drop กล่องกิจกรรมนั่นแหละเขามีมาขายเป็นแพ็กเกจในนี้ด้วย นี่เห็นไหมมีดันน้ำแข็งกับลาวาพรีเมียมด้วยนะ แล้วก็มีอันนี้ดันแมลง 125 อันนี้ดันเรือ 125 ดันบอลส้ม แล้วก็ดันเพชรแดง ก็คือดันกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยเขามีมาขายเป็นแพ็กเกจในนี้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะสำหรับใครที่งงๆบอกโอ๊ยพี่เดี๋ยวนะ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าต้องลงดันไหนบ้างถึงจะมีโอกาส drop พวกกล่องกิจกรรมนะครับก็คือเข้ามาเช็คดูตรงนี้ได้เลยนี่ พวกดันเหล่านี้นั่นเอง แต่ว่าเราไม่ต้องมาซื้อแพ็กเกจในนี้ก็ได้นะ ให้เราไปหาดันจากข้างนอกลงได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คืออัปเดตล่าสุดประจำวันที่ 27 กันยายนนะฮะโดยก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม